เราสามารถเกิดใหม่ในชาติภพนี้ได้เลยนะคะ โดยที่เราไม่ต้องตายค่ะ หลายคนบอกว่าฉันคงต้องตายซะก่อน ฉันคงไม่มีโอกาสในชาตินี้แล้ว เคยได้ยินไหมที่บอกว่าอยากรวยใช่ไหม อยากรวยไปเกิดใหม่ อยากสำเร็จใช่ไหม ไปเกิดใหม่ เห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องรอไปเกิดใหม่ค่ะ เราสามารถเกิดใหม่ในชาติภพนี้ได้เลย แต่สิ่งที่คุณจะทำคือคุณต้องเริ่มคิด ที่จะ กล้าเปลี่ยนแปลงตัวเองก่อน เปลี่ยนแปลงเป็นคนใหม่ เปลี่ยนแปลงในสิ่งที่เราอยากจะเห็นตัวเองเป็นยังไง อยากจะเห็นตัวเองมียังไง อยากจะเห็นตัวเอง ได้ยังไง วันนี้มันเป็นไปไม่ได้เลยนะคะ ที่เราต้องการความก้าวหน้า ต้องการความสำเร็จ นะคะ แต่เรายังทำในเรื่องเดิมๆอยู่ มันเป็นไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นวันนี้ ถ้าไม่เปลี่ยนแปลงความคิด ก็ไม่สามารถที่จะเปลี่ยนอะไรได้ค่ะ